จงดีใจว่าเธอเป็นสีขาวหน้าขาว คอก็บ่แดง ว่าเธอสิเป็นตัวเมีย แต่เธอก็เป็นตัวผู้ คุณหลอกดาว นี่ ขันอยู่หมดมื้อหมดเว็นพี่น้อง อืม ไอ้ตัวนี้คือกันนี่ขาวๆนี่ บ่มีสีแดงเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตัวผู้คือกัน พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ อันนี้คือต้นดอกแก้วเด้อค่ะนี่ ข้างเรือนค่ะ หอมคัก ดอกเต็มต้นเลยค่ะ มีแต่ดอกเขาเลยเดะนี่ ขาวจนพูนเนี่ยค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ หอมละมุนอุ่นละไมมาก ข้างเรือนทางพี้ ไอ้บ้านหลังเนี่ยค่ะ ก็สิเป็นแก้วอ้อมเรือนเลยค่ะ อ้อมรั้วเลย แล้วก็อยู่ข้างเรือนนี่ต้นหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นต้นแก้วอยู่เทิงสองฝั่งค่ะ แล้วก็ข้างทางพู้นอีก พู้นทาง ทางรั้วทางพู้น บานพร้อมกันหมดเลยค่ะพี่น้องนี่ ดกคักดกแน่ มาอยู่ใหม่ใหม่ข้อยประทับใจมาก เพราะว่าข้อยมักดอกไม้หอมเนาะ แก้วเป็นดอกไม้หอมค่ะ แล้วก็เป็นสมุนไพรพร้อม นี่ มาเบิ่ง เอาความงามมาฝาก ดึกแล้วค่ะ ตอนนี้ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มได้ค่ะ ข้อยออกมาเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ แล้วก็ออกมาเอาน้ำให้เป็ดให้ไก่ให้นกกระทา มาเก็บไข่นำค่ะ ถือโอกาส เอาความงามของดอกไม้มาฝากเนาะค่ะ ในค่ำคืนนี้ โอ้ย เก็บไปบูชาพระค่ะพี่น้อง งาม งามแรงค่ะ งามอีหลีค่ะ ช่อใหญ่ใหญ่เลยค่ะเนี่ย สวย มาค่ะ เดี๋ยวเราสิทำการเอาขี้เลื่อยเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในคอกนกกระทาค่ะ เพราะว่าให้มันนุ่มๆหน่อยจักหน่อย แล้วก็ มันน่าอยู่กว่าเก่าเนาะ เสียงอิหยัง หากินอยู่ในนั้นเนาะ เคลียร์เบิ่ง นั่นนั่นเคลียร์ตะพึดตะพือ เคลียร์อีหลีเคลียร์ มักเคลียร์ค่ะ มันก็เป็นตระกูลไก่ตระกูลนก มักเคลียร์ คราวเดียวหมดแล้วกับข้าว ขันดีดีบักอันนี้ หมดมื้อหมดคืน คืนพร้อม หัวเดินหมดล่ะ อีกตัวหนึ่ง ถูกจิกจนว่า หัวถลก รุนแรง ไข่หายไปไหน ไข่นี่มีไข่ ไข่คือหาย มันกินไข่เจ้าของบ่ ฮะ กันดีคัก กันดีขนาด อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย คักแน่แท้เนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ใจเย็นเย็น อืม <laughs> มีความสุข <laughs> ตัวผู้สามตัวอยู่คอกนี่ตัวแม่สองตัวหัวเลิกหมดละ ให้อาหาร มันกินถามว่าเปลืองบ่มันก็เปลืองแต่ว่าส่วนมากมันเขี่ยทิ้งหมด แต่ก่อนใส่ ไอ้ ถาดให้อาหารหมาค่ะ เขี่ยทิ้งหมดพี่น้องเอ้ย นี่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็ยังเขี่ยอยู่เดี๋ยวสิหาวิธีใหม่ เพื่อที่จะได้ประหยัดค่าอาหารค่ะกินเปลืองแรง บ่ไหวค่ะ <laughs> กรงนี้น่าจะมีแต่ตัวแม่บ่มีตัวผู้ เฮ้ย เก็บ เก็บไข่ค่ะ หน่วยใหญ่อยู่ค่ะ หาหน่วย แก้วงามงามพี่น้อง เพิ่นถูกฝนเพิ่นดีทางออกเต็มต้นเลยค่ะ หอมแฮงค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเก็บไปบูชาพระ สวยอีหลีเด้อค่ะ เอามาชมเอามาฝากกันเนาะ สวยมากๆ สวยแฮงค่ะ สวยและหอม ดอกแก้วค่ะพี่น้อง แก้วแก้วแก้ว งามกระดอกกระเดีย เต็มต้นเลยเด้อค่ะ นี่สิเก็บไปบูชาพระ ขึ้นหิ้งพระถวายพระจักหน่อย เต็มเลย อันนี้อยู่หม้องโคนต้นเขาเจ้า โคนต้นก็โคนต้นใหญ่เด้อค่ะ เป็นสิบปีแล้วล่ะ ฝั่งหนึ่งค่ะ <laughs> บ้านหลังนี้ตั้งชื่อว่าบ้านต้นแก้วก็ยังได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยต้นแก้วค่ะ สวยมากๆ หอมตลบอบอวน สวยมากๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนมาอยู่ใหม่ๆค่ะ เป็นมื้อพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงเลยเมืองเกิ่ง แล้วก็ดอกแก้วออกขาวจุนพูนเต็ม เต็มต้นค่ะ สวยงามมากๆ หอมมากๆ เป็ด ตัวนี้ถูกหมาฟินกัด คอขาด แล้วก็หางเหิงหายหมดค่ะ เป็นเป็ดตลกไปเลยค่ะ ตัวนี้นอนอยู่ข้าง ขาหักค่ะ ตัวอื่นปลอดภัยดี หมาฟินมันร้าย ว่าของเล่นของมันน่ะล่ะ มาหยอกมาหยัง ที่อยู่ใกล้ คนดำค่ะ ย่างไปย่างมา บางเทื่อก็มานอนข้างคอกเป็ดนี่ล่ะค่ะ ข้อยก็บ่เข้าใจ เอาเป็ดมาไว้นี่ไล่ให้ไปอยู่ทางอื่นก็มานั่ง นั่งกินเหล้ากินเบียร์กันอยู่ข้างข้างนี่ค่ะ ก็มักมาส่องตรงนี้ ส่องคอกเป็ดข้อยบัดนี้ข้อยสิหาแนวมาปิดอยู่ บ่แม่นหยังดอก หว่างหนึ่งข้อยเห็น คนที่เคยมาส่องน่ะมายืนด้อมด้อมมองยามมื้อคืน ข้อยย้านเขาเจ้าปีนรั้วมา มาลักไข่เป็ด มาลักเป็ด มาลักไก่ค่ะ เพราะว่าขนาดบักอึข้อย ข้อยแต่ปลูกเกิดเนี่ยข้างรั้ว ข้อยเอาไว้บ่ทันได้เก็บจักเทื่อ ข้อยยากลูก ข้อยรดน้ำซุมื้อเช้าแลงเช้าแลง ปรากฏว่าหายค่ะ ข้างรั้วค่ะ นี่หาแนวมาอุดไว้ ส่องแล้วก็มาแนมส่องเบิ่งมีหยังอยู่นี่ แล้วก็ซี้โบ๊ซี้เบ้กันอยู่นี่ นี่ไก่ เดี๋ยวข้อยสิเก็บ เก็บเป็ด อ่า เก็บไข่ เก็บไข่เป็ด เก็บไข่ไก่ค่ะ นี่สิเป็นเป็ด แม่เป็ดตัวหนึ่งที่ มาไข่ตรงนี้ ข้อยสิเก็บออกบ่ให้เลามาอยู่นี่ Can I have your egg? Can I have your egg, please? You can't stay there because you don't have you don't have baby from egg. Have no man, okay? Don't worry about that. No need to scare. Come on. Get out from there. ไปค่ะ บ่ทันได้เคลียร์คอก บ่ทันได้เคลียร์เอาขี้ไปใส่สวนอยู่ค่ะ ขี้หลายเติบ เทิงข้างเทิงก็พองค่ะ เพราะว่าต้องเคลียร์ออกก่อนฝนสิมา นี่ ปุ๋ยอย่างดีทั้งนั้น Come on, baby. Come on. Don't worry. Come on. You can go out. Come on, come on. Come on. No worry. Come, come on. อ่า โอ้ย เป็ดแหบ ได้แผล แหบ เจ็บอยู่ค่ะ ไป เขาไปเอาไข่เป็ด เอ้ย ไข่ไก่อยู่ในคอกนี่ ก่อนคนสิปีนหัวเขามาเอาก่อน ไป ไปเด้อ ออกไป มันบ่ต้องคิดว่าสิออกไปนะ อยู่ในนี่ล่ะ ออกไปก็สิไปละลานเป็ด No, you can't get out. There's something wrong. You break the egg, huh? โวยวาย เอาน้ำให้ นี่น้ำให้จังเลยมาเขี่ยดินใส่เต็มมือฮะ เขี่ยใส่หมดมันก็เคยมีน้ำกินตียามเท้าเอ้ย อือ งัดกัน งัดกันพอดี อ่ะ เอาน้ำมาให้ไหม บ่ต้องออกไปเลย เสียงดีขนาด เอ้ยฝนตกลงมาใส่มา อืม อืม ค่อยถ่ายอยู่หน้าประตูเลย ห้ามขี่ลงมาใส่หัวแม่นะ ยินบ่ ไข่ก็ไปไข่ไว้เลิกสิดอกเอาบ่ฮอด ทางนั้นจมว่า สามีเพิ่นจมว่าเพิ่น อั่น โตใหญ่เพิ่นเข้ามาเก็บเป็ดเก็บไข่บ่ได้เพิ่นก็สิใช้มือหัว ใช้โตติเนาะ มุดเข้าไป เราบ่เคยมุดเด้อ เราใช้ตัวช่วย นั่น อย่าออกไปนะ เราใช้ ใช้ไม้เขี่ยเอาค่ะ ไข่อยู่ในคอกนี่บ่ค่อยสวยปานใด มันเปื้อน ฝนตกค่ะเมื่อคืนนี่ ฝนตกก็เลยเปียก คอกก็เลยเปียก อืม มาล้างไข่เป็ดไข่ไก่แล้วก็ไข่นกกระทาค่ะ มันเปื้อน เลยล้างออก แล้วก็สิผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ สิเก็บไว้ เฮ็ดไข่เค็ม อยากเฮ็ดไข่เค็ม อืม นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าเรือนค่ะ ก็อีกเป็นอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ก็สิเป็นในส่วนของไม้ที่ตัดลงมา ก็บ่ทันได้มีเวลามาสะสางค่ะ ก็สิให้ใบเขาร่วงหล่นออกมาแล้วเราสิได้เก็บก้านง่ายง่ายเนาะค่ะ ตรงนี้ ค่อยมาเคลียร์ค่ะ นี่งามหลาย ขาวจนพูนพี่น้องเอ้ย อืม กุหลาบ กุหลาบก็แข่งกันออก แข่งกันงามค่ะ กำลังออกอีก ดกดก ต้นเพลี้ยลงมัน ซอยบ่ทันก็สิตายนี่ นี่มีปัญหาเรื่องเพลี้ย เพลี้ยน้ำตาลลงค่ะ นี่กำลังแตกหน่อ นี่กำลังแตกยอดใหม่ แตกออกมาสิได้ออกดอกอีก นี่สวยๆ เฒ่าหมดแล้วค่ะ